ชดเชยส่วนต่างข้าวงวดที่แปดโครงการประกันรายได้ปีที่สี่ ข้าวเหนียวชวดเงินส่วนต่าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนกันสู่คู่สุคนนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮานะครับ หลังจากที่รัฐบาลได้เห็นชอบ ตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่ได้อนุมัติโครงการเงินประกันรายได้ข้าวเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ การเกษตรหรือธกสได้โอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ตามกรอบวงเงิน แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาท จากมติรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธกสโอนเงินต่อเนื่อง นะครับพี่น้องก็สามารถเช็คสถานะการโอนเงิน จากธกส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับล่าสุดนั่นกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้เคาะราคาส่วนต่าง ที่จะชดเชย ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าว นะครับงวดที่แปดนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกรลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ล่าสุดนั่นนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ มีการชดเชยตันละแปดร้อยหกบาทเก้าสิบสี่สตางค์นะครับ สำหรับข้าวหอมมะลิ นะครับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นะครับชดเชยตันละ ห้าร้อยหกสิบหกบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับ ข้าวหอมปทุมธานีชดเชยตันละ สามร้อยหกสิบเก้าบาทหกสิบสี่สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้า นะครับชดเชยตันละห้าร้อยสามสิบบาทเก้าสิบหกสตางค์นะครับส่วนข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคาสูงกว่าเป้าหมายสูงกว่าราคาประกันนะครับดังนั้น จึงไม่ได้ชดเชยสำหรับข้าวเหนียวนะครับ ซึ่ง ในการกำหนด เกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินั่น ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทหกสตางค์นะครับจึงชดเชยแปดร้อยหกบาทเก้าสิบสี่สตางค์ ส่วนข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคาอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบสามบาทสี่สิบห้าสตางค์ ชดเชย ห้าร้อย หกสิบหกบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบบาทสามสิบหกสตางค์ จะมีการชดเชยอยู่ สามร้อยหกสิบเก้าบาทห้า หกสิบสี่สตางค์นะครับ ส่วน ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ราคาอ้างอิงอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท สี่สตางค์นะครับ ดังนั้นจึงชดเชยอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ บาท เก้าสิบหก สตางค์นะครับ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคาใน การใช้อ้างอิง เกณฑ์กลางอ้างอิงนี่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท สามสิบแปด สตางค์ ราคาสูงกว่าเป้าหมายนะครับ ราคาสูงกว่าราคา ที่ประกันไว้นะครับ จึงไม่ได้รับการชดเชยนะครับ พี่น้องสำหรับข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ข้าว ชนิดอื่นๆนะครับข้าวหอมมะลิข้าวหอมปทุมธานีหรือข้าวเจ้านะครับ ก็ได้รับชดเชยกันทั่วหน้านะครับ ซึ่งราคาต่างๆนะครับ ที่นำมา ใช้ในการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงนั่นก็มาจากสมาคมชาวนาสามสมาคม สมาคมโรงสีข้าวไทย สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ใช้ราคาเฉลี่ยการรับซื้อ จากแหล่งผลิตสำคัญ จากการสำรวจของกรมการค้าภายใน โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดและสมาคมโรงสีข้าวไทย เป็นราคาย้อนหลัง เจ็ด วันทำการ นะครับ จึงสะท้อนราคาตลาดในช่วงปัจจุบันที่พี่น้องเก็บเกี่ยวในแต่ละงวดนั่นเองนะครับ ราคานี้ ถือว่าเป็นราคาที่ประกาศมาแล้วจากการประกาศราคาในแต่ละงวดนะครับ ก็เป็นการที่ขยับขึ้นเรื่อยๆสำหรับราคาข้าวนะครับ ในช่วงท้ายๆอาจจะบ่ได้รับการชดเชยทุกชนิดนะครับ เพราะว่าราคาเริ่มปรับตัวขึ้นทุกชนิดเลยสำหรับข้าว แต่ข้าวเหนียวนั่นบ่ได้รับการชดเชยมาหลายงวดแล้วนะครับ ตั้งแต่งวดที่ สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดนะครับ ก็บ่ได้รับการชดเชยมาเลย เพราะว่าราคาสูงกว่าเป้าหมายทุกงวดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนข้าวอื่นๆคือได้รับชดเชยอยู่ในช่วงนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นจังไดก็รอดูนะครับ